อ่ะมาดูตัวอย่างการหาจุดวิกฤตนะครับ จำได้ไหมนะครับผมทวนนิดนึงนะครับจุดวิกฤตนะครับการหาจุดวิกฤตใช่ไหมหนึ่งเราต้องดูว่า จุดที่ทำให้ f prime x เท่ากับศูนย์ อันที่สองนะครับก็ต้องดูที่ f prime x เนี่ยมันอะไรมันหาค่าไม่ได้ โอเคนะครับมันหาค่าไม่ได้ ดูสองดูสองลักษณะนี้นะครับดูสองลักษณะนี้ในการหาจุดวิกฤต โอเคนะอ่ะดูตัวอย่างครับข้อหนึ่งข้อนี้นะครับจงหาจุดวิกฤตของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ square root สี่ลบ x กำลังสองอ่าลองดูนะครับ จุดวิกฤตตัวนี้นะครับเหมือนเดิมครับ ก็ดิฟหนึ่งครั้ง จุดวิกฤตเกี่ยวข้องกับอนุพันธ์ อันดับหนึ่งนะครับดิฟหนึ่งครั้งตัวนี้มันอยู่ในรูปของอะไร มันอยู่ในรูปของ square root square root u นะ เราดิฟ square root u ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เศษหนึ่งส่วนสอง square root u แล้วก็ดิฟ u อีกทีหนึ่ง จำได้หรือเปล่านะครับ กฎในการหาอนุพันธ์พื้นฐานเลยนะครับดิฟตัวแปรเนี่ยดิฟลักษณะแบบนี้นะครับ <coughs> ดิฟง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ก็เศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วน สอง square root u u คือ สี่ลบ x กำลังสอง ดิฟ u อีกทีหนึ่งดิฟ u อีกทีหนึ่งก็ได้ ลบ สอง x แคปได้ลบ สอง x โอเคนะอ่าเพราะฉะนั้นจัดรูปดีๆหน้าตาดีๆหน่อยครับก็ อ่าสองตัดเนาะแล้วก็เหลือลบ x ส่วนด้วยส่วนด้วยนะครับส่วนด้วย square root สี่ลบ x กำลังสอง โอเคนะครับได้ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับได้ตัวนี้ออกมาแล้วได้ f prime x ตัวนี้ออกมาแล้ว อ่า อันดับถัดไปทำไงครับ ดูจุดที่ทำให้อนุพันธ์เป็นศูนย์นะครับดูจุดที่ทำให้อนุพันธ์เป็นศูนย์ อ่า พิจารณาเมื่อนะครับ แก้สมการนะครับพูดง่ายๆ จับมันเท่ากับศูนย์เนี่ย ผมเขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับ พิจารณา f prime x เท่ากับศูนย์โอเคนะครับก็จะได้ ศูนย์นะต้องเท่ากับลบ x ส่วนด้วย square root สี่ลบ x กำลังสองปรากฏว่าตัวนี้แก้สมการออกมาเป็น ศูนย์เท่ากับ ลบ x ก็แปลว่า x เท่ากับศูนย์โอเคนะครับได้ x เท่ากับศูนย์มาตัวหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้เป็นจุดวิกฤต จุดวิกฤตนะครับที่เกิดมาจากอะไรที่เกิดมาจาก การพิจารณา f prime เท่ากับศูนย์ หาอนุพันธ์นะครับออกมาเป็นศูนย์อ่าถัดไปนะครับพิจารณาเมื่อ อันนี้เนื่องจากว่าเนื่องจากว่ามันมีตัวส่วนอย่างเงี้ยมันจะมีจุดที่ทำให้หาค่าไม่ได้โอเคครับ พิจารณาจุดที่ทำให้ f prime หาค่าไม่ได้ f prime x หาค่าไม่ได้ เมื่อไหร่ เมื่ออะไร เมื่อตัวส่วนมันเป็นศูนย์ สี่ลบ x กำลังสองเท่ากับศูนย์ นั่นคือนะครับ นั่นคือยกกำลังสองก็มาได้สี่ลบ x กำลังสองเท่ากับศูนย์ แปลว่าอะไร แปลว่า x ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับ ลบสองตัวหนึ่งแล้วก็สองตัวหนึ่งโอเคนะครับ ก็จะได้มาสองอัน สองจุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น จุดวิกฤตตัวนี้นะครับ ก็เลยเกิดขึ้นมาสามตัวนะครับ จุดวิกฤตคือ คือนะครับ x เท่ากับ ลบสอง x เท่ากับสองและนะครับ x เท่ากับศูนย์นะครับ มีสามจุดนะครับ มีสามจุด อ่านะครับเนี่ยลักษณะก็เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเราก็หาจุดวิกฤตออกมาหาอะไรครับ พิจารณาเมื่อ จับสมการเท่ากับศูนย์พูดง่ายๆ diff หนึ่งครั้งแล้วก็จับสมการเท่ากับศูนย์เนี่ย diff หนึ่งครั้ง จับมันมาเท่ากับศูนย์ แก้สมการผมก็จับตัวนี้คูณไขว้ขึ้นมานี่ มันก็เลยเหลือศูนย์เท่ากับลบ x ก็คือ x เป็นศูนย์ถัดไปก็พิจารณาจุดที่ทำให้ มันหาค่าไม่ได้ มันหาค่าไม่ได้เมื่อไหร่ เมื่ออะไรครับ เมื่อตัวส่วนมันเนี่ยเป็นศูนย์ผมก็จับตัวส่วนมาเท่ากับศูนย์ แก้ตัวส่วนเท่ากับศูนย์ผมก็แก้สมการออกมาปุ๊บได้ออกมา x เท่ากับลบสองกับสอง ปรากฏว่าข้อนี้ก็ออกมาเป็น มีสามตัวนะครับ มีสามค่า ถ้าเรามองจากกราฟครับตัวนี้ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จละ เพียงแต่ว่าผมอยากให้เราเห็นว่าหน้าตาของกราฟตัวนี้มันเป็นยังไง และจุดวิกฤตของตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ อ่าผมก็วาดกราฟด้วยโปรแกรม อ่า GeoGebra นะครับ วาดกราฟง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยนะครับ สมการนี้นะครับสี่ลบ x กำลังสอง โอเคนะครับผมขอ ตัดมาแต่ ตัดมาแต่ที่จะใช้แล้วกันนะครับเอาตรงนี้นะครับ ต่ำๆ นี่ครับ นี่ครับ เราจะเห็นว่าจุดวิกฤตที่เกิดขึ้นก็คือนี่ครับ จุด x เนี่ย x เท่ากับศูนย์เวลาดูนะครับ ดูนี่แกน x นี่แกน y เนาะ นะครับ จุด x เท่ากับศูนย์อยู่ตรงนี้ครับ จุดนี้แล้วดูบนเส้นกราฟเนี่ยตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เส้นสัมผัสกราฟมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมันจะเป็นโด่งๆขึ้นมาอย่างเงี้ย โอเคนะครับ ตัวนี้จะกลายเป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์อยู่ตรงนี้ ถัดไปส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ที่ x เป็นสองเนี่ย x เป็นลบสอง นะครับ กราฟก็อยู่อย่างเงี้ย เส้นสัมผัสกราฟตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ความชันของกราฟมันจะมันมันตั้งมันตั้งตรงเลยนะครับ ตรงเนี้ย คือความชันมันเป็น infinity อย่างเงี้ยครับ ลักษณะแบบนี้ ความชันมันชันมากนะครับ มันหาค่าไม่ได้ มันชันมาก โอเคนะครับ ก็คือเนี่ย โอเคนะครับ อยากให้เห็นภาพว่ามันเป็นยังไงนะครับ ภาพของกราฟที่ณจุดวิกฤตอะหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็เป็นประมาณว่าความชันหาค่าไม่ได้เนี่ย ตรงเนี้ยความชันหาค่าไม่ได้ มันหาค่าไม่ได้ เพราะมันตั้งตรง มันชันมากนะครับ ความชันของมัน ตรงนี้ความชันมันเป็นศูนย์เนี่ย ตรงนี้นี่ครับ ความชันเป็นศูนย์ ณ จุดนี้ ณ จุดที่เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์หรือต่ำสุดสัมพัทธ์ ในภาพนี้นะครับ ในฟังก์ชันเนี้ยก็จะเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ จุดวิกฤตตัวนี้ก็จะให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะครับ เดี๋ยวต่อไปในอนาคตเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าจุดวิกฤตต่างๆเหล่านี้แล้วเราจะรู้ได้ไงถ้าเราไม่วาดกราฟ ว่ามันเป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์สังเกตครับที่ผ่านๆมา ผมก็ยังไม่บอกนะว่า ว่าเราจะดูยังไงว่ามันเป็นสูงสุดสัมพัทธ์หรือต่ำสุดสัมพัทธ์โดยไม่ดูจากกราฟโอเคนะครับ